ตอนนี้เต็นท์เราก็เสร็จเรียบร้อยได้พื้นที่
ไม่ไปเก็บหลังตรงนี้
ตอนนี้เวลาก็ บ่ายสามครึ่ง เดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวรีวิวเต็นท์ให้ดู เราจะทำลักษณะแบบ เสาสนามขึ้น อันนี้กันหมอก นะครับกันหมอกที่นอน อันนี้เต็นท์ กระโจมเราก็ ทำเป็น ผ้าคลุมข้างบนกันหมอกนอนกลางคืนได้ เราทำเป็นเสาสนามนะครับ เต็นท์ก็เปิดสองทาง นะ เราก็นอนใกล้ๆป่า คนก็ตั้งเต็นท์เต็มนะครับตอนนี้กำลังมีเพื่อนมาเยอะ ทางนู้นก็เป็นแบบกระโจมเหมือนกัน นะครับ ติดถนนห้องน้ำทางโน้นนะครับ อันนี้ก็ห้องครัวของแม่ปู กำลังทำกับข้าว
ใส่อีกฟองไหมแม่
สองก็จะ
แม่ใส่อีกฟอง
สองสองก็จะไอ กี่ข้าว
ที่เหลือก็จะเอาไปทำไข่ต้มไง
อันนี้ก็ ให้ไปดูข้างในกระโจมนะครับ มองข้างนอกไม่ไม่ไม่กว้างนะครับเข้ามาข้างในกว้างมาก กว้างมากครับมองเข้ามาข้างใน ถือว่ากว้างนะครับ มี หน้าต่างสองบานนะ อันนี้มีประตู เวลานอนเราก็ปิดฝั่งนึงฝั่งนึงนะครับเปิดเปิดฝั่งนี้ เราก็จะปิดฝั่งนี้นะครับ เป็นกระโจมขึ้นนะครับถ้ามีไฟเรามามัดไฟไปตรงนี้ นะครับกว้างมากนะครับ ถือว่ากว้าง กระโจมใหญ่ กว้างข้างในมองข้างนอกไม่เท่าไหร่แต่ว่าเข้ามาข้างในก็กว้างนอนได้เยอะนะครับสี่ห้าคนเลย นอนได้เต็มที่นะครับที่นอน โอเค อันนี้รีวิว รีวิว เต็นท์ ที่พักให้ดูนะครับ โอเค บรรยากาศก็อากาศก็เริ่มเย็นละ บ่ายสามอากาศเริ่มเย็นละ ครับ ของเรา เราก็มาเน้นพักผ่อนนะครับนั่งพักนอนพัก ครับไม่ได้เน้นเรื่องการท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ เน้นมาพักผ่อนตามบรรยากาศเอา ความสงบ นะครับ บรรยากาศต่างๆ
ว่าทำไมเต้นของเราไม่เหมือนของเราจัง
เออก็อันเดียวกัน โอเค แล้ว จบการรีวิวเพียงเท่านี้น้องซองกำลังทำกับข้าว
ข้อจี
ข้าวเกียร์ โอเค